เพื่อนๆคิดว่าเราเนี่ยสามารถจะติดต่อกับโลกวิญญาณได้ไหมครับ ยิ่งถ้าเราไปอยู่ในสถานที่ที่มีประวัติการพบเห็นวิญญาณอยู่บ่อยๆ คิดว่าจะอาจจะทำให้เราเนี่ยจะได้พบเห็นวิญญาณได้ง่ายขึ้นไหม อย่างเรื่องราวในวันนี้ครับ เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์หลอน จากผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองอิชิโนมากิ ซึ่งประสบภัยพิบัติสึนามิถล่มในปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากนั้นมาข่าวลือเกี่ยวกับวิญญาณและผีก็ถูกเล่าขานกันอย่างหนาหูกันในชุมชน เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวลี้ลับชวนขนลุกแค่ไหน ติดตามไปกับผม Prime และน้องจับได้ใน เรื่องเล่าจากอิชิโนมากิเรื่องราวนะครับ เริ่มขึ้นที่คุณชูจิโอกุโนะ เขาได้บินมาที่เมืองอิชิโนมากิ เพื่อที่จะเก็บข้อมูล เก็บเรื่องเล่าและหลักฐานจากคนที่อยู่ในเมืองนี้นะครับ ที่ได้รับภัยพิบัติสึนามิ เขาได้รับข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าโศกเศร้า เรื่องของการสูญเสีย แต่เรื่องที่คุณชูจิโอกุโนะสนใจมากที่สุดคือเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้ครับ เขาจึงเริ่มจดบันทึกครับเกี่ยวกับเรื่องราวและบทสัมภาษณ์ของคนที่สัมผัสได้ถึงสิ่งที่เหนือธรรมชาติ และนี่คือเรื่องแรกครับวันหนึ่งครับ คุณชูจิเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากสายสายหนึ่ง เขาติดต่อมาเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวที่เขาประสบพบเจอมา เขามีชื่อว่าเอนโด เอนโดเล่าว่าวันที่เกิดสึนามิเขาได้ขับรถไปหาแม่ของเขาที่สถานพักพิง และพอเขาไปถึงนะครับ พนักงานเนี่ยก็บอกว่าให้เขาเนี่ยรอที่ห้องรับแขกก่อน เพราะว่าแม่ของคุณเนี่ยไม่อยู่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งท่านก็จะกลับมาแล้ว ระหว่างที่เอนโดเนี่ยครับนั่งไปสักพักหนึ่งเพื่อรอแม่ของเขา เขาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงชราคนหนึ่งครับ ที่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างหันหลังให้กับเขา แต่เขาสังเกตเห็นว่าเสื้อที่หญิงชราคนนั้นใส่เนี่ยเป็นเสื้อของแม่ของเขา เขาจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆครับว่าใช่แม่เขาหรือเปล่า เขาเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วหญิงชราก็หันมาครับ ปรากฏว่าเป็นแม่ของเขานั่นเอง เอนโดเนี่ยก็หยิบกล้องถ่ายรูปนะครับ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปแม่ของเขาส่งให้ครอบครัวดูว่าแม่ของเขาเนี่ยปลอดภัยดีอยู่ หลังจากนั้นนะครับ เอนโดเนี่ยก็ได้พูดคุยกับแม่เล็กน้อย แต่ว่าแม่เนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรเข้ามา นั่งอยู่เฉยๆนะครับ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งเขาก็เลยกลับไปที่บ้านของเขา หลังจากเอนโดนะครับกลับไปถึงบ้าน ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงหัวค่ำแล้วนะครับ หลังจากที่เขากลับมาจากสถานพักพิง และเสียงโทรศัพท์ของเอนโดเนี่ยก็ดังขึ้น สายนั้นเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ของสถานพักพิงครับ เขาโทรมาบอกว่าแม่ของเอนโดเนี่ยเสียชีวิตแล้ว เอนโดก็เลยถามกับเจ้าหน้าที่ว่าแม่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตได้ยังไง เพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งไปเยี่ยมแม่ของเขามาเอง ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยครับบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตจากการโดนสึนามิ ระหว่างอยู่ในรถโดยสารที่กำลังมุ่งหน้ามาที่สถานพักพิง เอนโดเนี่ยก็เลยถามกับเจ้าหน้าที่ไปว่าแม่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตตอนไหน เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเสียชีวิตกับเวลาเดียวกันครับกับที่เขาไปเยี่ยมแม่ของเขา เขาไม่เชื่อครับ เขาเลยไปดูที่กล้องถ่ายรูปที่เขาถ่ายรูปแม่ของเขามา ปรากฏว่าคนในกล้องถ่ายรูปไม่ใช่แม่ของเขาครับ กลับเป็นหญิงชราที่เขาไม่รู้จักมาก่อน เอนโดนะครับยืนยันกับคุณชูจิว่าเขาเห็นแม่ของเขาจริงๆในตอนที่ถ่ายรูปเธอ ไม่มีท่าทางว่าเขาจะจำคนผิดได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เพื่อนๆคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอนโดมันคืออะไรกันแน่ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่หญิงคนหนึ่งนะครับได้เคยเล่าให้กับคุณชูจิฟัง เธอคนนี้นะครับกำลังทำอาหารอยู่ในครัวในตอนกลางดึก ระหว่างที่เธอทำอาหารอยู่นะครับ เธอได้ยินเสียงเคาะประตูจากหน้าบ้านเธอ เธอก็เลยเดินไปเปิดครับ ปรากฏว่าเธอเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ยืนตัวเปียกโชกเลยนะครับ หน้าซีด แล้วก็เอ่ยขอเสื้อผ้าหรือว่าผ้าแห้งๆให้เธอหน่อยได้ไหม เธอเลยขึ้นไปเอาเสื้อผ้ากับผ้าคลุมมาให้เธอครับ แล้วก็ยื่นให้เธอไป แล้วก็ปิดประตู ผู้หญิงคนนั้นครับ ยืนอยู่หน้าบ้านเธอสักพักหนึ่ง แล้วก็หายไป หลังจากที่เธอทานข้าวกำลังจะเข้านอน เธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูอีกครั้งหนึ่งครับ เธอเลยชะโงกหน้าไปดูที่หน้าต่าง และพบว่ามีกลุ่มคนประมาณ ห้าหก คนครับ ยืนอยู่หน้าบ้านเธอ เธอมองไม่ชัดว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย แต่ว่าสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าทุกคนที่มาเคาะประตูตัวเปียกโชกกันหมด ทั้งๆที่ฝนก็ไม่ได้ตก เธอรู้สึกแปลกๆ และกลัวๆ ก็เลยไม่กล้าไปเปิดครับ เธอเลยตัดสินใจทำเป็นไม่สนใจแล้วก็เธอก็เข้านอนไปเลยครับ รุ่งเช้าเธอกำลังจะไปทำงาน แล้วเธอก็เปิดประตูแล้วพบว่า เสื้อคลุมและผ้าขนหนู ที่เธอให้กับหญิงสาวเมื่อคืน ตกอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เรื่องราวนี้ทำให้สงสัยนะครับ ว่าหญิงคนเมื่อคืนที่ได้รับของจากเธอไป มีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า เรื่องราวต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องราวของคุณคันโชอาอิซาวะ เธอนั้นเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับผีได้ และมองเห็นวิญญาณ มีคนหลายคนนะครับถามเธอว่าผีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เธอตอบกลับมาว่า ผีนะครับมีลักษณะโปร่งแสง เหมือนกับเงาสะท้อนในกระจก เธอจึงเดินทางมาที่จังหวัดอิชิโนมากินะครับ หลังเกิดเหตุสึนามิ ในคืนคืนหนึ่งครับ ระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังเดินทางอยู่บนท้องถนน มีกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ยืนโบกมืออยู่ข้างถนนครับ เธอรู้ได้ทันทีเลยครับว่ากลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว เพราะเนื้อตัวของเขานะครับเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ แถมหน้าตายังซีดเผือกอีกต่างหาก เธอกำลังครุ่นคิดอยู่ครับว่าเธอจะจอดดีไหม แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะจอดครับ เพราะอยากจะบอกให้กับเหล่าวิญญาณนั้นได้รู้ว่าพวกเขานั้นตายไปแล้ว เธอลงมาจากรถครับ แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ หนึ่งในชายกลุ่มนั้นครับ ตอบกับเธอมาว่า ผม ผมอยากกลับบ้าน ผมหาทางกลับไม่เจอ เธอกำลังตัดสินใจอยู่ครับว่าจะบอกความจริงกับพวกเขาไปเลยดีหรือเปล่า และเธอก็ตัดสินใจที่จะบอกพวกเขาครับว่าพวกเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว พวกนายน่ะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ กลุ่มผู้ชายกลุ่มนั้นตกใจเล็กน้อยครับ แล้วก็จ้องตาเธอ แบบไม่กระพริบ คุณอาอิซาวะก็เลยเดินกลับไปที่รถครับ แล้วก็ออกรถไป เธอหันกลับไปมองกลุ่มชายกลุ่มนั้นครับ ทุกคนนะครับยืนตัวแข็งอย่างกับหุ่น เธอเลยกำลังจะจอดรถอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะถ่ายรูปพวกเขา แต่พอหันกลับไปอีกที พวกเขาก็ไม่อยู่แล้ว มีข่าวลือนะครับ ว่าแท็กซี่ในอิชิโนมากิ จะไม่รับผู้โดยสารที่อยู่ในพื้นที่ที่เคยเกิดเหตุสึนามิและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก เหมือนอย่างคุณลุงคนหนึ่งครับ คุณลุงคนนี้นะครับขับรถแท็กซี่มา ยี่สิบ ปีแล้วในเมืองอิชิโนมากิ คุณลุงเล่าว่า ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนสิงหาคม มีผู้โดยสารคนหนึ่งขึ้นมาบนรถของลุง เป็นชายวัยประมาณยี่สิบปีได้ เขาใส่เสื้อกันหนาว กางเกงขายาวสีขาว ลุงก็รู้สึกแปลกๆนะ ว่าอากาศร้อนขนาดนี้มาใส่เสื้อกันหนาวอะไร หลังจากที่คุณลุงนะครับ ขับรถไปส่งผู้โดยสารคนนี้ ก็เกือบจะพลบค่ำแล้ว พอไปถึงที่หมายนะครับ คุณลุงหันไปเพื่อจะเก็บค่าโดยสาร ชายคนนั้นกลับหายไปแล้ว ยังมีแท็กซี่อีกหลายๆคนนะครับที่เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ คุณลุงยังพูดอีกว่าไอ้เรื่องผีหลอกอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้เรื่องค่าโดยสารน่ะสิใครจะเป็นคนจ่าย <laughs> ไม่ไหวเลยจริงๆ รับมาทีไรเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยโอ้ย ต่อไปเรื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของหลวงพ่อไชโยคานิตะ เป็นเจ้าวาดวัดนะครับอยู่ในเมืองอิชิโนมากิ และเป็นผู้สวดส่งวิญญาณให้กับผู้เสียชีวิตในเหตุสึนามินะครับ และระหว่างที่หลวงพ่ออยู่ที่วัดนะครับ ในช่วงเวลาหกโมงเย็นเนี่ยได้มีเสียงเคาะประตู ปรากฏว่าครับเจอหญิงสาวคนหนึ่งครับ เหมือนจะถูกผีสิงมาครับ แล้วครอบครัวเนี่ยก็เลยพามาที่วัด หญิงผู้นั้นชื่อว่าเอมินะครับ หลวงพ่อก็ไม่รอช้าครับ เริ่มทำพิธีกรรม สวดส่งวิญญาณครับ เอมิพูดกับหลวงพ่อว่า เหมือนมีคนอยู่ในร่างเธอมากกว่าสิบคนครับ เอมินะครับเริ่มจะคุมสติไม่ได้ หลวงพ่อก็เลยเรียกภรรยาของหลวงพ่อมาให้ช่วยทำพิธีกรรมนี้ด้วย ต้องบอกก่อนนะครับว่าพระญี่ปุ่นเนี่ยสามารถจะมีภรรยาได้นะครับในลัทธิเซน เอมินะครับเริ่มอาละวาดหนักขึ้น หลวงพ่อก็เลยเริ่มทำพิธีกรรมครับ พิธีกรรมการไล่วิญญาณออกจากตัวเอมินะครับ ลากยาวตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงตีสาม กว่าตัวเธอจะสงบนะครับ หลังจากนั้นหลวงพ่อทำพิธีกรรมให้กับเอมิ แบบนี้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นจนถึงตีสองตีสาม หลวงพ่อบอกว่านี่เป็นเรื่องราวที่หนักหนาที่สุดตั้งแต่เคยมีมานะครับ ยังมีเรื่องราวหลอนๆและเรื่องลี้ลับอีกมากมายนะครับ ที่หาคำตอบไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ติดตามฟังได้ในช่อง Chubbi Chub กับผม Prime และน้องจับ